สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะถ่ายทอดการสอนนะคะ เทคนิคการสอนในเรื่องของการสอนอ่านนิทานนะการสอนอ่านนิทาน ซึ่งนิทานคุณครูคำพันธ์แต่งขึ้นมาเองนะคะเนื้อหาสาระของนิทานจะสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้ผู้เรียนได้นำข้อคิดไปใช้ในประยุกต์ ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมไปด้วยนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ อ่ะ โรเบอร์หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง หนึ่งชุดหนึ่งสอง โอเคค่ะค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะครูมีนิทานมาให้นักเรียน เรียนนะเรามาดูนิทานนะคะวันนี้จะเป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อ่านิทานนะคะ อ่านักเรียนดูชื่อเรื่องนะคะ กอโอโกโกปโก นอนอนอยอนอยนอยไม่โทน้อย กบน้อย นักเรียนอย่าเพิ่งดู สมุดนักเรียนนักเรียนดูบนกระดานก่อนลูกดูตรงนี้ก่อนนะคะกบน้อย รอไปหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ดังๆนะลูกนะ หัวเราะฮ่าฮ่า อ้าวเราสู้ อ่าสโลแกนประเดิม ดัง ดัง โอเคอ้าวอ่านตามครูนะคะณสระน้ำแห่งหนึ่ง นักเรียนนอนเนนตัวเดียวอ่านว่านะนอนเนนตัวเดียวอ่านว่านะเป็นการ กำหนดสถานที่นะคะระบุสถานที่ว่าหลังจากตัวนะแล้วน่ะจะมีอะไรหลังจากนอนเนนตัวเนี้ยนะ นะก็คือเป็นสถานที่นะคะหลังนะจะเป็นสถานที่เข้าใจไหมคะ อ่าณสระน้ำแห่งหนึ่ง นั่งตัวตรงค่ะมองมาที่กระดานอย่าเพิ่งดู ใบกิจกรรมนักเรียนนะคะมีกอบัว ให้ดังกว่านี้มีกอบัว ปกคลุมเต็มสระน้ำ มีสัตว์น้ำ อาศัยอยู่หลายชนิด เช่น ดีมาก เออ อ่านอย่าอ่านยานมากนะ อ่านให้กระชับหน่อยต่อไป สัตว์ชนิดต่างๆ ผึ้ง ปลา อา ซึ่ง โอ้โห เก่งมากเลย ไม่ให้ครูได้อ่านนำเลย นักเรียนอ่านเองเลยเยี่ยมมาก เอาต่อไปค่ะ วันหนึ่ง ขนออาคณะ ดังๆ ขนออาคณะ วันหนึ่ง ขณะที่กบน้อย นั่งอยู่บนใบบัว มีนกเหยี่ยวตัวหนึ่ง หอยอเอียเหยียเหยียวอเหยียวเหยียวไม่เอกเหยี่ยว นกเหยี่ยว ดังๆเลยนกเหยี่ยว โอ้ชื่นใจจริงเลย ชื่นใจมากนะ เสียงดังชื่นใจมาก บินผ่านมา เห็นกบน้อย จึงคิดจะจับกบ กิน สุดยอด อันนี้อ่านว่าอะไรคะ นกเหยี่ยวพูดกับกบ อ้าว ทีนี้นะ เป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะ เป็นเครื่องหมายคำพูด นักเรียนพูดเรียนเสียงครูนะคะ กบน้อยเอ๋ย
กบน้อยเอ๋ย
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
อ่า ต่อไปค่ะ ครูฤทธิ์ต่อไปค่ะ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ กบน้อยตอบว่า
กบน้อยตอบว่า
หอนออูหนู
หอนออูหนู
หนูมารอพบพี่เหยี่ยวครับ ดูตรงนี้ค่ะ ให้ดูตรงกระดาน หนูมารอพบ
หนูมารอพบ
พี่เหยี่ยวครับ
พี่เหยี่ยวครับ
พี่เหยี่ยวสบายดีไหมครับ
พี่เหยี่ยวสบายดีไหมครับ
มาต่อค่ะ นกเหยี่ยวพอใจ
นกเหยี่ยวพอใจ
นั่งตัวตรงอ่านดังๆเลยลูก อ่า ที่กบน้อย
ที่กบน้อย
พูดไพเราะ จึงไม่กินกบ
น้อย
กบน้อยจึงรอดพ้นจากอันตราย ออาอาอานออัน ตารออาตาราตารายอตาราย อันตราย อ่าเอาลงมาค่ะคุณรีบดึงลงมาค่ะเอาดู ดูเรื่องนะคะเอาให้นักเรียนดูเรื่องของเราเองเลยนะคะดูจากใบกิจกรรมของเราเองเลยเอาให้นักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะอ่านจากใบกิจกรรมนะลูกเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าพร้อมกันเลยค่ะเอามือชี้เลยค่ะหนึ่งสองสามณสระน้ำแห่งหนึ่ง
ณสระน้ำแห่งหนึ่ง
มีกอบัวปกคลุมเต็มสระ อ่าดังๆลูกมีสัตว์น้ำ
มีสัตว์น้ำ
อาศัยอยู่หลาย
ชนิด เช่น
กุ้งหอย
ปู ปลา และกบน้อย
สัตว์ชนิด ดังๆลูกผึ้งมาอาศัยซึ่ง ดีมากดูย่อหน้าที่สองค่ะวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ขณะ ที่กบน้อยนั่งอยู่บน
ใบบัว
ดังๆลูกมีนกเหยี่ยวตัวหนึ่ง
มีนกเหยี่ยวตัวหนึ่ง
บินผ่านมา
บินผ่านมา
เห็นกบน้อย จึงคิดจะจับกบน้อยกินเป็นอาหารเอาต่อไป นกเหยี่ยวพูดกับกบน้อยว่า ดังๆลูกกบน้อยเอ๋ย
กบน้อยเอ๋ย
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
มาทำอะไรตรงนี้ล่ะ
กบน้อยตอบว่า
กบน้อยตอบว่า
หนูมารอพบพี่เหยี่ยวครับ
หนูมารอพบพี่เหยี่ยวครับ
พี่เหยี่ยวสบายดีไหมครับ
พี่เหยี่ยวสบายดีไหมครับ
นกเหยี่ยวพอใจ
นกเหยี่ยวพอใจ
ที่กบน้อย
ที่กบน้อย
พูดไพเราะ
พูดไพเราะ
จึงไม่จับกบน้อย
จึงไม่จับกบน้อย
กบน้อยจึง
กบน้อยจึง
รอดพ้นจาก
อันตราย
อ่าเก่งมากเลยนะขึ้นค่ะ เอาเดี๋ยวครูถามนักเรียนก่อนนะคะว่าเอ่อฉากหรือสถานที่เรื่องกบน้อยมันเกิดขึ้นที่ไหนคะ เกิดขึ้นที่ไหนลูกตอบดังๆอ่ามันเกิดขึ้นที่สระน้ำแล้วตัวละครจากเรื่องมีใครบ้าง อ่ามีกบน้อยมีใครอีกลูก อ่ามีกุ้งมีหอยมีปูมี โอ้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วเป็นยังไงทีเนี้ยเหตุการณ์ต่อไปเป็นยังไง เอ๊ะกบน้ ไปทำอะไรก่อนเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยกบน้อยไปทำอะไรอยู่ที่ไหนก่อนลูก
นั่งไป
อ่าไปอยู่ที่ไหนคะ
ไม่บัว
อ่าไปอยู่ที่บนใบบัวเอ๊ะเขานั่งดูอะไร
นั่งรอ
นั่งนั่งเล่นใช่ไหมเออแล้วทีนี้เหตุการณ์ที่สองใครมาทีเนี้ย
เยี่ยว
เออนกเหยี่ยวมันเป็นไงน่ากลัวไหม เอาไหนลองบินดูสินกเหยี่ยวบินยังไง อ่าน่ากลัวไหมลูกน่ากลัวนกเหยี่ยวบินมา นักเรียนคะถ้านกเหยี่ยวบินมาเนี่ยกบจะกลัวไหม
ออก
กลัวไหม
ออก ออก
กลัวไหมกลัว เออนกเหยี่ยวคิดว่าเขาจะทำอะไรกับกบน้อยเขาจะทำอะไร อ่านักเรียนนั่งตัวตรง นกเหยี่ยวจะทำอะไรกับกบน้อย เออแต่กบน้อยเป็นไงกบน้อยบอกว่าไง เอากบน้อยบอกว่าไงนะพี่เหยี่ยวครับกบน้อยพูดเป็นไง พูดพูดไพเราะหรือไม่ไพเราะ
ไพเราะ
อ๋อ กบน้อยก็บอกว่านกเหยี่ยวนกเหยี่ยวถามว่าเออเจ้ากบน้อยเอ๋ยเจ้ามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะนกกบตอบว่าอะไรมานั่งรอใคร
นั่งรอ
อ่านั่งรอพี่เหยี่ยวแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบพี่เหยี่ยวด้วยว่าพี่เหยี่ยวสบายดีไหมครับพี่เหยี่ยวได้ยินแล้วเป็นไง
ไม่กิน
โกรธหรือโกรธหรือว่าดีใจ
ดีใจ
โอ้ดีใจจังเลยอุ้ยฉันว่าทีแรกฉันว่าจะจับกบน้อยกินนะเนี่ย แต่กบน้อยอะพูดจาไพเราะอุ้ยน่ารักจังเลยใช่ไหมเออพี่เหี่ยวบอกว่าน่ารักจังเลยเราไม่กินแล้วล่ะไม่กัดแล้วล่ะกบน้อยเพราะว่ากบน้อยน่ารักน่ารักมากเลยนะคะเออทีนี้กบน้อยก็เลยรอดพ้นจากอะไรอันตราย อ่าจากแนวคิดข้อนี้ก็คือเราควรที่จะพูดจาเป็นไงลูกไพเราะถ้าเราพูดจาไพเราะมีสัมมาคารวะคนอื่นเขาก็จะรักเราด้วยเราเป็นเด็กเราจะต้องพูดจาไพเราะอ่าพูดมีหางเสียงนะลูกนะ อ่าทีนี้มาดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตอบคำถามอ่าข้อหนึ่งตอบคำถามนะคะเขาบอกว่ากบน้อยทำอะไรเธอจะบอกว่าไง นั่งรอนั่งอยู่ที่ นั่งอยู่บนใบบัวข้อสองนะลูกเขาถามว่าทำไมนกเหยี่ยวจึง ไม่จับกบน้อยกินเป็นอาหารเพราะว่ากบน้อยเป็นไงลูก
พูดจาไพเราะ
อ่าเพราะอะไรคะเพราะกบน้อยพูดจาไพเราะเออทีนี้ข้อสุดท้ายข้อคิดที่ได้จากเรื่อง เราควรที่จะพูดเป็นไง
ไพ
ไพเราะอ่าเดี๋ยวเราก็จะได้เขียนตอบลงไปนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามช่องคุณครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะซึ่งจะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนวิธีการสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ